ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในรายการ Nation ทันโลกทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลา ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งกับเราสองคน ผมชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
และปริมกุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยานะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเรื่องของความคืบหน้านะคะหายนะหรือว่าภัยพิบัติที่ตุรกีเนี่ยเรายังคงติดตามอยู่นะคะอย่างล่าสุดก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงไทยคนหนึ่งแล้วนะคะซึ่งก็เป็นการรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศด้วยเรายังคงติดตามอยู่นะคะคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ไม่สามารถที่จะไม่ติดตามได้เลยนะคะคือการเดินทางไปเยือนยุโรปของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะคะประธานาธิบดีของยูเครนค่ะซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เดินทางไปที่สหราชอาณาจักรก่อนหลังจากนั้นก็ไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็มีกำหนดการนะคะว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะบินไปที่บรัสเซลส์นะคะไปพบปะสุดยอดผู้นำ อี ยู สหภาพยุโรปด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะเพราะว่าการที่วลาดิเมียร์เซเลนสกี้เดินทางไปทัวร์ยุโรปในครั้งนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายค่ะคือการโน้มน้าวให้ชาติในยุโรปนั้นส่งเครื่องบินรบนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นกำลังสำคัญค่ะในการที่จะต่อต้านการรุกรานของรัสเซียด้วยนะคะประธานาธิบดียูเครนค่ะก็ไปเยือนฝรั่งเศสอันนี้คือล่าสุดนะคะเป็นจุดหมายที่สองหลังจากที่ไปเยือนอังกฤษสหราชอาณาจักรมาเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็แน่นอนภารกิจหลักก็คือโน้มน้าวให้กับชาติยุโรปเนี่ยส่งเครื่องบินขับไล่หรือว่าเครื่องบินรบให้กับยูเครนคือก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะก็มีการร้องขอเรื่องของรถถังไปแล้วก็มีประเด็นไปแล้วสุดท้ายชาติตะวันตกก็ส่งรถถังไปให้แต่ครั้งนี้บอกว่ารถถังไม่พอ
ครับ
สิ่งที่จะเปลี่ยนเกมนะคะให้ทางยูเครนได้เปรียบคือเครื่องบินรบเพราะฉะนั้นการเดินทางไปยุโรปในครั้งนี้ก็จะเพื่อไปโน้มน้าวให้ชาติในยุโรปส่งเครื่องบินขับไล่ให้นั่นเองนะคะซึ่งก็ได้ไปพูดคุยพบปะกับประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสค่ะรวมถึงนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลส์ของเยอรมนีด้วยนะคะที่กรุงปารีสค่ะเมื่อค่ำวันพุธที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็มีกำหนดการจะเดินทางไปที่กรุงบรัสเซลส์คือคืนนี้นะคะที่เบลเยียมเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำของสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เซเลนสกี้เนี่ยเขาได้มีการแถลงนะคะร่วมกับมาครงแล้วก็โชสว่าฝรั่งเศสกับเยอรมนีมีศักยภาพที่จะเป็นผู้เปลี่ยนเกมในการสู้รบกับรัสเซียในการจัดหารถถังเครื่องบินขับไล่แล้วก็ขีปนาวุธพิสัยไกลและเมื่อยูเครนได้ขีปนาวุธพิสัยไกลแล้วก็นักบินของยูเครนได้ขับเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยเนี่ยจะทำให้การรุกรานของรัสเซียยุติได้เร็วขึ้นทางด้านมาครงนะคะก็ได้มีการกล่าวบอกว่าเขาเนี่ยยังคงมุ่งมั่นนะฝรั่งเศสยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือให้ยูเครนได้รับชัยชนะส่วนโชลส์นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็ย้ำค่ะบอกว่า ครั้งนี้รัสเซียต้องไม่ชนะในสงครามนี้
ครับ
แต่ว่าสื่อก็ยังรายงานว่าจริงๆแล้วอาจจะยังไม่ได้แน่ชัดนะคะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะตอบสนองข้อเรียกร้องในการส่งเครื่องบินรบให้กับทางยูเครนหรือเปล่า
ครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับในวันเดียวกันทางเซเลนสกี้เขาก็ได้ไปหารือกับนายกรัฐมนตรีริชชี่ซูนักของอังกฤษที่กรุงลอนดอนแล้วก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาก็เป็นการย้ำข้อเรียกร้องนะครับให้อังกฤษจัดหาเครื่องบินขับไล่ให้ยูเครนและก็นายกรัฐมนตรีซูนักก็ตอบว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้คือไม่ได้ตอบ
อืม
yes แบบตรงๆนะครับแต่ก็บอกว่าเป็นไปได้แล้วก็ประกาศว่าจะจัดการฝึกอบรมแก่นักบินของกองทัพอากาศยูเครนตามมาตรฐานขององค์การนาโต้โดยบอกว่าก่อนจะให้เครื่องบินต้องมีการฝึกนักบินของยูเครนนะครับให้บังคับเครื่องบินได้ซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้เวลาหน่อยซึ่งการส่งเครื่องบินรบไปให้ยูเครนนะครับหลายชาติก็มีการลังเลเรื่องนี้เหมือนกันเพราะนอกจากจะมีเรื่องของการฝึกทหารยูเครน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้สามารถขับเครื่องบินรบได้แล้วก็มีความกังวลว่าการส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนจะเป็นการยกระดับของสงครามหรือเปล่าเพราะอาจจะทำให้ทางรัสเซียมีข้ออ้างที่จะใช้อาวุธที่มีความรุนแรงมากขึ้นในการโจมตียูเครนในอนาคตก็ได้
ค่ะ ค่ะอย่างก่อนหน้านี้ตอนที่ทางยูเครนเขาร้องขอรถถังไปนะคะทางรัสเซียเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะเหมือนกับไกลๆว่าเป็นการขู่ชาติตะวันตก
ครับ
ถ้าส่งรถถังไปเนี่ยอย่าลืมนะว่าคุณจะได้รับการโต้กลับอย่างแบบเข้มข้นมากๆแล้วถ้าเครื่องบินรบถูกส่งเข้าไปดีอีกก็มีความเป็นไปได้ที่ทางรัสเซียเขาอาจจะประเมินในการยกระดับสงครามก็เป็นไปได้นะคะ
ครับอย่างอังกฤษนะครับเขาก็ก่อนหน้านี้มีท่าทีที่ลังเลนะครับที่จะส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนแต่ว่าพอเซเลนสกี้เดินทางมาเยือนที่กรุงลอนดอนแล้วก็ได้พบกับริชชี่ซูแนกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็จะเห็นว่าทางอังกฤษมีท่าทีที่อ่อนเอ่ออ่อนโยนต่อเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็บอกว่าการส่งเครื่องบินรบให้กับยูเครนนะครับก็มีความเป็นไปได้โดยอังกฤษจะไปปรึกษาหารือเรื่องนี้กับชาติพันธมิตร
ค่ะ อ่า ค่ะก็ต้องดูว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีการส่งเครื่องบินรบให้หรือเปล่าส่วนภาพที่คุณผู้ชม เห็นอยู่นี่นะคะ อันนี้คือเป็นตอนที่เซเลนสกี้แล้วก็ทางสุนักนะคะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยเขาไปเยี่ยมทหารยูเครนที่เข้ารับการฝึกที่ค่ายทหารในเมืองดอร์เซสของอังกฤษค่ะ ซึ่งก็มีการรายงานว่าอังกฤษเองเนี่ยเขาก็มีการฝึกอบรมให้กับทหารยูเครนนะคะ เป็นหมื่นนายในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา อย่างในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีทหารของยูเครนเดินทางถึงอังกฤษ เพื่อฝึกการบังคับรถถัง Challenger สอง ที่อังกฤษสัญญาว่าจะส่งให้กับยูเครนในเดือนหน้าด้วย แต่อย่างที่บอกไปค่ะ รัสเซียก็มีการเตือนนะ บอกว่าจะมีการตอบโต้แน่นอน ถ้าหากว่าชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยมีการส่งเครื่องบินรบให้กับทางยูเครนนะคะ
ครับ
จริงๆตอนนี้เวลาเนี่ยมันใกล้เข้ามาถึงแล้วนะสำหรับการครบรอบหนึ่งปี รัสเซียกับยูเครนที่ทำสงครามกันมานะคะ หลายสื่อนักวิเคราะห์รวมถึงหลายคนเนี่ยก็บอกว่ามีความกังวลใจเหมือนกันว่าตอนนี้รัสเซียอาจจะดูเหมือนนิ่งๆ แล้วก็ดูท่าทีนะคะของชาติตะวันตกแล้วก็ยูเครนก่อน แต่พอเวลามันใกล้เข้ามาเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดสงครามใหญ่เกิดขึ้นก็ได้นะคะหลังจากนี้
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะก็ทางวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก่อนที่จะไปพบกับริชีสุนักเนี่ยก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าชาร์ลที่สามด้วยนะคะ ถ้าหากพูดถึงการที่สหราชอาณาจักรเนี่ยค่ะเขามีการสนับสนุนทางยูเครนเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีการสนับสนุนอะไรเราบ้างเขาก็ได้มีการใช้มาตรการเข้าคว่ำบาตรทางการเงินต่อรัสเซียเนี่ยอันนี้ก็หลายรอบนะแล้วก็ได้รับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนเข้ามามากกว่า
ครับ
หนึ่งแสน คนแล้วอย่างอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยค่ะที่เอาไปให้กับทางยูเครนก็มีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศนะคะรถถัง Challenger สอง ในเดือนหน้านี้นะคะกระสุนนะคะระบบจรวดอาวุธต่อต้านรถถังคือมีอยู่จำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอังกฤษเองหรือว่าสหราชอาณาจักรเองเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งชาติตะวันตกที่ยืนหยัดเคียงข้างกับทางยูเครนตลอดมาทีนี้ก็ต้องจับตาละว่าเครื่องบินรบเนี่ยจะสามารถส่งไปให้กับทางยูเครนได้หรือเปล่า
ครับซึ่งที่ผ่านมานะครับทางอังกฤษก็ได้มอบความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนนะครับคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งหมด สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์แล้ว แล้วก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีคนก่อนของอังกฤษตั้งแต่บอริสจอนสัน
ค่ะ
ลิซทรัสมาจนถึงริชีซูนักนะครับทั้งสามคนต่างก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนยูเครนอย่างถึงที่สุดจนกว่าจะได้รับชัยชนะนะครับในการต่อสู้กับรัสเซียครับ
ค่ะ นะคะช่วงนี้ผู้นำประเทศเนี่ยนะคะก็เดินทางไปเยือนประเทศพันธมิตรกันเยอะเลยเพราะว่าเป็นช่วงต้นปีด้วยนะคะอย่างนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมค่ะของทางมาเลเซียนะคะก็เดินทางมาเยือนประเทศไทยมีกำหนดการวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะแน่นอนว่าหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะของชาติสมาชิกอาเซียนที่จะเดินทางค่ะออกนอกประเทศแล้วก็ไปพบปะชาติสมาชิกนะคะแล้วก็เดินทางมาที่ประเทศไทยในวันนี้นะคะโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเปิดทำเนียบรัฐบาลนะคะในการต้อนรับซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะนายอันวาอิบราฮิมจะมาพร้อมกับภริยาค่ะ ซึ่งก็มีกำหนดการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นไปตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาติสมาชิกอาเซียนสำหรับการเยือนประเทศไทยในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็มีกำหนดการไปพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะที่จะหารือประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็เชื่อมโยงการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียโดยเฉพาะห้าจังหวัดภาคใต้นะคะของไทยกับสี่รัฐทางตอนเหนือของมาเลเซียรวมถึงการเชื่อมโยงทางการค้าแล้วก็การลงทุนด้านคมนาคมขนส่งรวมทั้งเร่งรัดการบรรลุเป้าหมายทางการค้ามูลค่ากว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็จะให้เกิดขึ้นนะคะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยจะอาศัยกลไกความร่วมมือที่มีอยู่มีการลดอุปสรรคแล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านการค้านะคะทีนี้การส่งเสริมอุตสาหกรรมจะมีอะไรบ้างระหว่างไทยกับมาเลเซียค่ะหลักๆก็คืออุตสาหกรรมยางพาราอาหารฮาลาลพลังงานแล้วก็มิติใหม่ๆอย่างเช่นเทคโนโลยีสีเขียวนะคะแล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลด้วยนอกจากนี้ผู้นำทั้งสองฝ่ายก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะคะสถานการณ์ในภูมิภาคแล้วก็ในเวทีโลกค่ะเพื่อร่วมกันเสริมสร้างขีดความสามารถในการรับมือกับความท้าทายใหม่ๆแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะหลังจากนั้นค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติให้กับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้วก็ภรรยารวมถึงคณะด้วยนะคะแล้วก็จะมีพิธีแลกเปลี่ยนความตกลงนะคะ แต่ว่าทีนี้สิ่งที่ทุกคนจับตากับการเยือนของอันวาอิบราฮิมจะไม่ใช่แค่เรื่องของประเด็นความร่วมมือหารือทวิภาคีทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะนักวิเคราะห์รวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านมาเลเซียค่ะก็ได้มีการวิเคราะห์อย่างอาจารย์ชัยวัฒน์มีสันฐานนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านมาเลเซียของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีที่ปลายด้ามขวานประเทศไทยก็คือความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะก็มีความพยายามในการที่จะใช้งบประมาณเกือบ ห้าแสนล้านบาทเพื่อที่จะแก้ไขตลอดระยะเวลา สิบแปด สิบเก้า ปีที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าปัญหาเนี่ยแก้ไม่ได้สักทีการที่กลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีของอันวาอิบราฮิมในฐานะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วจริงๆแล้วอันวาอิบราฮิมเขามีคุณลักษณะที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็น activist หรือว่าเป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยนะคะรวมถึงมีนักวิเคราะห์บอกว่าการมาเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียของอันวาอิบราฮิมเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆในการที่อาจจะทำให้เกิดสันติภาพเป็นเหมือนกับความหวังในปลายด้ามขวานของประเทศไทยเลยเพราะว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาเนี่ยแน่นอนว่ามันคือพื้นที่ที่มีประเด็นเกี่ยวโยงแล้วก็ติดชายแดนกับประเทศมาเลเซียด้วยนะคะ
ครับ
และน่าจะเป็นการช่วยให้ประเด็นนี้เนี่ยหยิบยกขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่า มันจะเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายนี่อาจารย์ชัยวัฒน์มีการวิเคราะห์ไว้นะคะบอกว่าจะเป็นผลดีทั้งคนปัตตานีแล้วก็เป็นผลดีของประเทศไทยด้วยในการที่จะช่วยในการผลักดันแล้วก็พูดคุยเจรจาแม้ว่าจะเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟแต่ อันวาอิบราฮิมอาจจะเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการที่จะเอาเรื่องนี้มาพูดคุยเจรจาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะมาขยายความแล้วก็เจาะลึกกันว่าการเยือนของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมนั้นจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นในการเจรจาสันติภาพในพื้นที่ปลายด้ามขวานหรือไม่วันพรุ่งนี้มีนัดกับอาจารย์ชัยวัฒน์มีสันฐานจะมาพูดคุยกับเราในรายการด้วยนะคะ
ครับซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาความไม่สงบที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ก็จะทำให้เศรษฐกิจนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ด้านการค้าระหว่างไทยกับมาเลเซีย
อืม ค่ะ
มีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นไปด้วย ช่วงหน้านะครับสำหรับใครที่ดู Netflix แล้วก็ใช้บัญชีของเพื่อนนะครับในอนาคตอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าทาง Netflix เขาเอาจริงกับการแก้ไขปัญหาที่ผู้ใช้งานนะครับเอาบัญชีของตัวเองไปให้คนอื่นยืมใช้ล่าสุดได้ขยายระบบห้ามแชร์บัญชีผู้ใช้งานเพิ่มในอีกสี่ประเทศติดตามในช่วงหน้าครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง ธุรกิจสตรีมมิ่งยังคงมีการแข่งขันที่ดุเดือดนะครับหลายแพลตฟอร์มมีจำนวนสมาชิกที่ใช้งานลดน้อยลงก็เลยต้องมีการปรับแผนการทำธุรกิจเพื่อให้กลับมามีรายได้เพิ่มแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นล่าสุดนะครับทาง Netflix กำลังเดินหน้าห้ามสมาชิกในหลายๆประเทศทำการหารบัญชีใช้งานนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีจำนวนสมาชิกหลายคนที่ให้ password กับ username ตัวเองนะครับให้เพื่อนใช้ตรงนี้ก็เลยทำให้ทาง Netflix สูญเสียรายได้จำนวนมหาศาลตอนนี้ Netflix จึงกำลังเอาจริงกับการห้ามหารบัญชีและล่าสุดก็ได้ขยายระบบป้องกันการหารบัญชีไปอีกสี่ประเทศ หลังจากที่ได้ทดสอบระบบการห้ามหารบัญชีผู้ใช้งานใน สาม ประเทศในลาตินอเมริกา ได้แก่ชิลี คอสตาริกา และก็เปรู Netflix ได้ประกาศว่าจะขยายระบบการห้ามหารบัญชีเพิ่มอีก สี่ ประเทศ นั่นก็คือแคนาดา นิวซีแลนด์ โปรตุเกส และสเปน โดยเงื่อนไขการใช้งานนะครับก็คือคนที่เป็นเจ้าของบัญชีต้องกำหนดสถานที่รับชมหลัก นั่นก็คือสถานที่พักอาศัยของตัวเองจะสามารถแชร์บัญชีใช้งานสำหรับการรับชมจากอุปกรณ์ที่อยู่ภายในบ้านเดียวกันได้เท่านั้น แต่จะไม่สามารถแชร์บัญชีให้กับคนอื่นที่อยู่กันคนละบ้าน ซึ่ง Netflix ก็บอกว่าเขาสามารถตรวจสอบได้ว่าคนที่ทำการแชร์บัญชีนั้นอยู่ในบ้านหลังเดียวกันหรือเปล่า ผ่านการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือ ไอ พี address ของอุปกรณ์เชื่อมต่อ ก่อนหน้านี้ Netflix ก็เคยประกาศไว้นะครับว่าจะขยายระบบห้ามแชร์บัญชีให้ครอบหลายประเทศมากขึ้นโดยจะเริ่มภายในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ซึ่งปีที่ผ่านมาในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง Netflix ก็เจอกับปัญหายอดคนสมัครสมาชิกลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นของ Netflix ดิ่งลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าตอนนี้ยอดคนสมัครสมาชิกจะกลับมาเพิ่มเหมือนเดิมแล้ว และก็ทำให้ Netflix กวาดรายได้ในปีที่แล้วไป สามหมื่น ล้านดอลลาร์ แต่ว่าปัญหาเรื่องการหารบัญชี ก็ทำให้รายได้ของ Netflix น้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นจึงทำให้ทางบริษัทต้องหันมาเอาจริงกับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ จริงๆแล้ว Netflix ก็มีเงื่อนไขการใช้บริการที่ห้ามแชร์บัญชีกับคนที่อยู่คนละบ้านมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการบังคับใช้อย่างจริงจัง เพราะว่าในช่วงแรก Netflix เขาไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบ แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่ทำให้การแชร์บัญชีนะครับจะทำให้มีคนรู้จัก Netflix มากขึ้น และคนที่ไม่เคยคิดอยากจะดู Netflix มาก่อน แต่พอได้ลองมีบัญชีใช้ดูฟรีๆแล้ว อาจจะทำให้มีคนสนใจอยากสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้นก็ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้การแชร์บัญชี มันก็ช่วยขยายฐานผู้ใช้งานของ Netflix ได้จริงๆ แต่ว่าตอนนี้ Netflix มีคนสมัครใช้งานทั่วโลกประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบัญชี ซึ่งพอจำนวนสมาชิกเริ่มที่จะถึงจุดอิ่มตัวแล้ว การแชร์บัญชีก็เลยกลายเป็นตัวถ่วง เป็นปัญหาที่ทำให้ Netflix มีรายได้ที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เขาจึงต้องเริ่มหันมาเอาจริงกับการห้ามแชร์บัญชีผู้ใช้งานครับ
ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่า Netflix เนี่ยก็ค่อยๆใช้ระบบนี้ทีละประเทศนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็ดูกระแสก่อนว่าจะตอบรับยังไง แน่นอนว่าสมาชิกบางส่วนก็บอกว่าไม่เห็นด้วย เพราะอาจจะมีคนยกเลิกการเป็นสมาชิก Netflix เพิ่มด้วยแทนที่จะมีคนมาสมัครเพิ่มขึ้นนะคะ Netflix เขาก็เลยต้องค่อยๆ เพิ่มระบบห้ามแชร์บัญชีไปทีละประเทศทีละประเทศ เพื่อดูปฏิกิริยาของสมาชิกในแต่ละประเทศว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับสมาชิกในประเทศไทยก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะถูกห้ามแชร์บัญชีในเดือนไหน แต่ก็คาดว่าไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องโดนเหมือนกัน เพราะเขาก็ตั้งเป้าว่าจะขยายระบบไปยังสมาชิกที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะ พอเป็นเรื่องของการแชร์บัญชีเนี่ยมันก็ทำให้รายได้นะลดลง เพราะฉะนั้นยังไงครั้งนี้เนี่ย Netflix ก็คงจะเอาจริงแน่นอน
ครับส่วนบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่อีกบริษัทหนึ่งนะครับที่มีธุรกิจสตรีมมิ่งของตัวเองเหมือนกันนั่นก็คือ Disney ล่าสุดนะครับทาง Disney Plus ก็เปิดเผยว่าเจอกับจำนวนยอดผู้สมัครสมาชิกลดลงเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจก็เลยทำให้ทาง Disney ต้องตัดสินใจ ประกาศปลดพนักงานมากถึง เจ็ดพัน คนเพื่อลดต้นทุนในการทำธุรกิจ ดิสนีย์รายงานผลประกอบการไตรมาสรอบล่าสุดซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ถูกจับตาก็คือผลประกอบการของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง Disney Plus ที่มีจำนวนคนสมัครสมาชิกลดลงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เริ่มให้บริการมาจากที่เคยมีสมาชิก หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสอง ล้านบัญชีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบัญชีก็ลดลงมาประมาณ สี่ ล้านบัญชีนะครับซึ่งจำนวนสมาชิกในสหรัฐก็ลดลงมาประมาณ สองแสน บัญชี แล้วก็ในส่วนของ Disney Plus Hotstar ที่เป็นการเปิดให้บริการในประเทศอื่นนอกสหรัฐมีจำนวนสมาชิกลดลงมามากถึง สามล้านแปดแสน บัญชี ซึ่งในการแถลงข่าวครั้งนี้ บ๊อบ ไอเกอร์ ซี อี โอ ของ Disney ก็ระบุว่าบริษัทจะลดต้นทุนการทำธุรกิจลง ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ โดยเป็นการลดต้นทุนในการทำคอนเทนต์ลง สามพัน ล้านดอลลาร์ส่วนอีก สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จะเป็นการลดต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ นอกจากนี้ดิสนีย์ก็เปิดเผยว่าจะปลดพนักงาน เจ็ดพัน คน โดยคิดเป็นสัดส่วนนะครับประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากพนักงานดิสนีย์ทั้งหมดประมาณ สองแสนสองหมื่น คนที่มีอยู่ทั่วโลก โดยดิสนีย์นะครับก็มีพนักงานอยู่ในสหรัฐ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน คน แล้วก็มีอยู่ในประเทศอื่นอีก ห้าหมื่นสี่พัน คน แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าพนักงานที่จะถูกปลด เจ็ดพัน คน จะเป็นพนักงานในแผนกไหนหรือว่าอยู่ในประเทศไหนบ้าง ซึ่งดิสนีย์ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม บ๊อบ ไอเกอร์ ยืนยันนะครับว่าธุรกิจสตรีมมิ่งยังคงเป็นธุรกิจที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง และดิสนีย์ก็ตั้งเป้าว่าจะทำให้ธุรกิจส่วนนี้มีกำไรให้ได้ โดยคาดว่าจะเริ่มเห็นผลกำไรในปีการเงิน สองพันยี่สิบสี่ และหลังจากที่ดิสนีย์ประกาศว่าจะลดต้นทุนและมีการปลดพนักงาน ก็ทำให้ราคาหุ้นของดิสนีย์พุ่งสูงขึ้นมา สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนักลงทุนเชื่อมั่นว่าการลดต้นทุนและก็การปลดพนักงานจะเป็นผลประโยชน์กับดิสนีย์ในระยะยาวครับ
เรายังคงติดตามนะคะการกู้ภัยผู้รอดชีวิตนะคะกับเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกีแล้วก็ซีเรียอยู่นะคะช่วงหน้าค่ะก็ไปดูนะคะสุนัขกู้ภัยค่ะจากเม็กซิโกที่ถูกส่งมาในการช่วยเหลือแล้วก็ค้นหาผู้รอดชีวิตช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตากุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง ความช่วยเหลือจากทั่วโลกยังคงหลั่งไหลไปที่ตุรกีนะครับเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด แล้วก็ เจ็ดจุดห้า ที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากจะมีการส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปร่วมปฏิบัติภารกิจแล้วเม็กซิโกยังส่งสุนัขกู้ภัยไปร่วมค้นหาผู้รอดชีวิตด้วยติดตามได้ในรายงานครับ เม็กซิโกเป็นประเทศหนึ่งที่ส่งความช่วยเหลือไปที่ตุรกีทันทีเพื่อร่วมภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว ซึ่งนอกจากจะส่งทหารเจ้าหน้าที่กู้ภัยและแพทย์ไปตุรกีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เม็กซิโกยังได้ส่งสุนัขดมกลิ่นอีก สิบหก ตัวไปร่วมภารกิจด้วย ในจำนวนสุนัขกู้ภัย สิบหก ตัวมีสุนัขที่โด่งดังระดับประเทศ หก ตัวร่วมทีมไปด้วย นั่นคือโอลี่ เอ็กโค ทิมบ้า จูไล บาแลม และเร็กซ์ ซึ่งเม็กซิโกมีชื่อเสียงระดับโลกและขึ้นชื่อในเรื่องความเก่งกาจด้านการฝึกสุนัขค้นหาและกู้ภัย เพราะสุนัขถูกใช้งานเป็นประจำในภารกิจของตำรวจและทหารในการค้นหาวัตถุระเบิดหรือยาเสพติด และเม็กซิโกก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเสี่ยงเรื่องแผ่นดินไหว เพราะเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ที่ขอบแผ่นเปลือกโลกของทวีปอเมริกาเหนือทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ง่ายจึงต้องมีการฝึกสุนัขเพื่อรับมือกับเหตุแผ่นดินไหวโดยเฉพาะ มาเซโล เอบราด รัฐมนตรีต่างประเทศของเม็กซิโกบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่เจ้าหน้าที่ของเม็กซิโกทั้งคนและสุนัขมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตุรกี ซึ่งสุนัขมีความสามารถในการดมกลิ่นจะช่วยระบุได้ว่ามีคนติดอยู่ภายใต้ซากอาคารที่บริเวณไหนบ้าง โดยเฉพาะผู้ประสบภัยที่เป็นเด็กเล็กซึ่งไม่สามารถตะโกนเสียงดังเพื่อขอความช่วยเหลือด้วยตัวเองได้ นอกจากเม็กซิโกแล้วยังมีอีกหลายประเทศที่ส่งสุนัขกู้ภัยไปที่ตุรกี เช่นเยอรมนีที่ส่งสุนัขไปเจ็ดตัว สหรัฐส่งไปหกตัว โปแลนด์แปดตัว กรีซสองตัว สวิตเซอร์แลนด์สิบสี่ตัว โครเอเชียสิบตัว ไต้หวันห้าตัว ส่วนอังกฤษสาธารณรัฐเช็กและอินเดียก็ส่งสุนัขไปด้วย แต่ไม่ได้ระบุจำนวน
การช่วยเหลือนะคะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะช่วยเหลือก็มีหน่วยงานนะคะเขาก็เปิดการระดมทุนนะคะในการที่จะนำเงินไปช่วยเหลือด้วยนะคะจริงๆแล้วก็รวบรวมจริงมีหลายหน่วยงานมากกว่านี้นะแต่เท่าที่เรามีข้อมูลมาก็จะมีของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะก็มีบัญชีธนาคารตามนี้เลยนะคะชื่อ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ Special Account เลขบัญชีก็มีไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรไทยนะคะช่วยเหตุแผ่นดินไหวในตุรกีแล้วก็ในซีเรียด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะมีการขอเชิญชวนร่วมปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยตุรกีนะคะก็สามารถ โอนเงินนะคะผ่าน iBank และคนไทยช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวประเทศตุรกีนะคะก็เลขที่บัญชีตามนี้เลยก็ถ่ายรูปเอาไว้นะคะสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือทางการเงินนะคะตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจสำหรับคนตุรกีคนซีเรียนะคะเพราะว่าเราก็จะเห็นภาพนะคะของการสูญเสียเนี่ยน่าเศร้าใจมากมีอยู่ภาพภาพหนึ่งน่าสงสารมากก็คือว่าคุณพ่อคนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
คือลูกเขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าหลับอยู่แล้วก็เตียงนะคะถูกซากปรักหักพังเนี่ยทับแต่ว่ามีมือน้องที่เสียชีวิตไปแล้วอะยื่นออกมาคุณพ่อเขาบอกว่า จะอยู่กับลูกแล้วก็จับมือลูกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะสามารถกู้ร่างออกมาได้น่าเศร้ามาก
ครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ตุรกีนะครับก็กำลังทำงานแข่งกับเวลาแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพื่อที่จะค้นหาผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปปิดท้ายรายการของเราคืนนี้นะครับเราจะไปดูภาพการปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในตุรกีซึ่งก็สามารถช่วยคนที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารออกมาได้หลายคนแล้วซึ่งนอกจากคนแล้วก็สามารถช่วยสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมวได้ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ